ปกติเนี่ย ปัญญาทางโลก มันเป็นปัญญาที่เหมือนกับปัญญาทางโลกเนี่ยเปรียบเหมือนกับ อาวุธที่ใช้ในการ ดำรงชีวิต อาวุธที่ใช้ในการ ดำเนินชีวิตเพื่อความอยู่รอดเพื่อความเจริญก้าวหน้า ในชีวิตของตนเองนะ แต่ว่า ถ้าเป็น ในทางธรรมแล้วเนี่ย ตัวที่เป็นอาวุธทางธรรมเนี่ย มันคือปัญญาที่จะสลัดคืนในทุกอย่าง ถ้าเป็นปัญญาในทางโลกเนี่ยมันเป็นปัญญาเพื่อที่จะ แสวงหาเพื่อ ตอบสนองไม่ว่าจะเป็น ตอบสนองต่อความต้องการในปัจจัยขั้นพื้นฐานของมนุษย์ก็ตามหรือเป็นการแสวงหาเพื่อตอบสนอง ความต้องการที่มันนอกเหนือจาก ปัจจัยพื้นฐานที่ มันพึงได้หรือพึงมีมันเกินไปกว่านั้นเนี่ยนั่นเรียกว่าเป็นปัญญาทางโลกก็คืออาวุธในการดำรงชีวิต อาวุธในการดำเนินชีวิตเพื่อความอยู่รอดหรือแม้แต่เพื่อ ความเจริญก้าวหน้าของตนเองนะ แต่ถ้าเป็นอาวุธทางธรรมหรือตัวปัญญาเนี่ย มันต้องเป็น ในลักษณะที่ว่าเป็นปัญญาเพื่อการปล่อยวาง เป็นปัญญาเพื่อการสลัดคืน เป็นปัญญาเพื่อการสละทิ้งนี่แหละเรียกว่าปัญญาทางธรรมอย่างแท้จริง โดยปกติเนี่ยคนปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่เนี่ย เริ่มต้นใหม่ๆเนาะก็มักจะเข้าใจว่าการสร้างความดี การทำทาน รักษาศีลเจริญภาวนาเนี่ยมันทำเพื่อให้ได้บุญมา หรือทำเพื่อให้ได้ความดีอันนี้เป็น สิ่งที่ถูกไหมก็ถูกแต่ยังไม่ใช่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ตัวทานตัวศีลตัวภาวนาซึ่งเป็นปัจจัยให้เกิดบุญทั้ง3ทาง การสร้างทานการรักษาศีลการเจริญภาวนาเนี่ย เป้าหมายหลัก ที่เป็นแนวคิดแบบพุทธจริงๆก็คือว่ามันไม่ได้เป็นการสร้างทาน เป็นการรักษาศีลหรือการเจริญภาวนาเพื่อให้ได้อย่างใดอย่างหนึ่งกลับมา อันนั้นไม่ใช่หลักแนวคิด แบบเนื้อแท้ของธรรม นั่นเป็นหลักแนวคิดที่เป็นเรียกว่าคุณธรรมแบบโลกโลกก็คือโลกิยธรรม ก็คือทำบุญทำความดีเพื่อให้ได้บุญมารักษาศีลเพื่อให้ศีลคุ้มครองตัวเองเจริญภาวนาเพื่อให้จิตใจตัวเองสงบเนี่ย เรียกว่าเป็นโลกิยธรรมคือทำแบบโลกโลกมันยังไม่ใช่ แก่นแท้ของธรรมยังไม่ใช่เนื้อแท้ของธรรม ปัจจัยที่หนึ่งก็คือ เราพยายามสร้างทานให้ทาน จะสร้างทานกับใครก็แล้วแต่นะสร้างทานกับคนยากไร้สร้างทานกับ เด็กพิการสร้างทานกับผู้ด้อยโอกาสหรือสร้างทานกับพระสงฆ์กับขอทานหรือกับใครก็แล้วแต่ ถ้าเป็นการสร้างทานในระดับของ โลกียธรรมก็คือเนี่ยสร้างทานเพื่อให้ได้อะไร ให้ได้บุญให้ได้บุญ ให้ได้บุญ ให้บุญตอบแทนทำความดีเพราะอยากได้บุญทำทานเพราะอยากได้บุญเนี่ยเรียกว่าจิตระดับโลกียธรรม คือทำคุณธรรมระดับโลก แต่ว่าก็ยังไม่พ้นโลกนะ รักษาศีล เพื่อให้ศีลคุ้มครองตัวเอง รักษาศีลเพื่อ เป็นกฎเกณฑ์ที่จะใช้บังคับตัวเองหรือเป็นกฎเกณฑ์ที่จะทำให้ตัวเองบริสุทธิ์เนี่ยก็ยังเป็นในระดับที่หนึ่งก็คือในระดับของ โลกียธรรม เจริญภาวนาตั้งแต่ตัวที่เป็น สมถะหรือวิปัสสนาก็ตาม สมถะก็ตามวิปัสสนาก็ตามทั้งสองอย่าง ถ้าเจริญสมถกรรมฐานในระดับของโลกียธรรมก็คือว่า ทำสมาธิก็เพื่อให้จิตใจตัวเองสงบ ทำสมาธิเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่ามันเบามันเย็น เจริญวิปัสสนากรรมฐานเพื่อให้ตัวเองได้รู้แจ้งในธรรม เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ศึกษาธรรมะเพื่อให้ตัวเองเข้าใจธรรม อันนี้เรียกว่าโลกียธรรม แต่ถ้าเป็นในขั้นของโลกุตตรธรรมก็คือทำให้มันพ้นโลกไปแล้วเนี่ย ไอ้ที่พูดมาข้างต้นเนี่ยตั้งแต่ทานศีลภาวนาในระดับโลกียะเนี่ย เรียกว่าระดับการปฏิบัติระดับที่ยังไม่พ้นโลกเนี่ย ก็คือ เป็นพื้นฐานของจิตแต่เป็นพื้นฐานของจิตที่ปูให้จิตเข้าไปถึงธรรมแต่จะเข้าถึงหรือเข้าไม่ถึงเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราไต่ระดับจิตของเราจากขั้นของโลกียธรรมไปสู่ ความเป็นโลกุตตรธรรมหรือเปล่า ถ้าเป็นในชั้นของระดับ โลกุตตรธรรมก็คือยกระดับจิตจากการสร้างทานรักษาศีลเจริญภาวนาในขั้นปกติเนี่ย เนื้อแท้ของการปฏิบัติทั้งสามทางไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนาก็ตามนะ มันเป็นการถ้าเป็นขั้นโลกุตตระแล้วมันต้องเป็นการปฏิบัติเพื่อการสละทิ้งสลัดคืน ให้กลับคืนสู่ความไม่มีอะไรเลยดังนั้นครูบาอาจารย์ถึงบอกอยู่เสมอนะว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเราปฏิบัติธรรมไปสุดท้ายเราจะไม่ได้อะไรเลย ถ้ายังปฏิบัติแล้วยังรู้สึกว่ามันยังอยากได้แม้จะเป็นเพียงสภาวะธรรมก็ตามนะก็ยังเป็นนับว่าเป็นความอยากอยู่ดี ก็ยังอยู่ในขั้นของโลกียะ แต่ถ้าอยู่ในขั้นของโลกุตระแล้วเนี่ยมันเริ่มสลัดคืนแล้ว เริ่มจากการอะไรสร้างทานเนี่ย สร้างทานถ้าคนส่วนใหญ่สร้างทานเพื่ออะไรสร้างทานเพื่อหวังได้บุญ ให้ทานเพื่อหวังได้บุญให้ทานให้ทำความดีเพื่อหวังได้บุญนะแต่ถ้าเป็นในขั้นของ โลกุตระแล้วเนี่ยก็คือมันเลยโลกไปแล้วโยมมันทำทานสร้างทานเนี่ยเพื่อที่จะสลัดทิ้งความตระหนี่ถี่เหนียวสลัดทิ้งความ เห็นแก่ได้ของตนเองสลัดทิ้งในสิ่งที่ตัวเองกำลังยึดอยู่ว่าเป็นของเรา ปล่อยมันทิ้งสลัดมันทิ้งคืนมันสู่กลับคืนมันกลับให้เป็นไปตามกฎของธรรมชาติดังเดิมคือมันไม่มีอะไรเป็นของเรา ดังนั้นการสร้างทานในขั้นของโลกุตตรธรรมมันจึงเป็นการสร้างทานเพื่อที่จะสลัดคืนทิ้งความโลภของเราไป มันจะทานอะไรก็ตามอะถ้ามันทำได้ระดับเนี้ยถ้ามันทำได้ถ้าจิตของมันไต่ระดับได้ขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นทานเล็กทานใหญ่ทานน้อยทานมากแต่มันเป็นการทานเพื่อที่ให้จิตมันเข้าถึงความรู้สึกที่ว่ามันสลัดคืนมันสลัดทิ้งความโลภออกไปจากจิตได้เรียกว่าการสร้างทานในระดับโลกุตตรธรรมคือสร้างทานเพื่อที่จะพ้นโลกแล้ว ไม่วนเวียนอยู่ในวัฏฏะ มันพ้นไปจากวิสัยของโลกคือเข้าถึงกระแสของธรรมเข้าถึงแก่นของธรรม นั่นคือสร้างทานเพื่อที่จะอะไรสร้างทานเพื่อที่จะให้มัน จิตมันไต่ระดับเข้าสู่ความละเอียดอีกขั้นหนึ่ง นั้นเป้าหมายที่แท้จริงหรือเนื้อแท้จริงๆของแนวคิดแบบพุทธเนี่ยการสร้างทานจึงไม่ใช่การสร้างเพื่อหวังได้บุญเพราะมีบุญยังไงก็ได้เกิด เกิดปุ๊บยังไงก็วนเวียนกลับมาเหมือนเดิม เวียนว่ายตายเกิดไม่ว่าจะเกิดในที่สุขหรือที่ทุกข์ก็ตามคุณค่าเท่ากัน เกิดในที่สุขสักพักหนึ่งสุขบุญมันหมดก็กลับมาเป็นสู่ทุคติใหม่เกิดในที่ทุกข์ พอ กรรมไม่ดีมันหมดเนี่ยมันก็เวียนไปกลับไปเกิดในที่สุขได้หมดดังนั้นใน31ภพภูมิมันเวียนไปวนมาวนมาเวียนไปอยู่อย่างนี้มันจึงเรียกว่าถ้าเราสร้างทานเพื่อหวังแค่ได้บุญเนี่ยมันจึงยังอยู่ในขั้นของ โลกิยธรรมธรรมยังไม่พ้นโลกแต่เป็นคุณธรรมระดับพื้นฐานของจิตของมนุษย์ แต่ถ้ามันพ้นไปแล้วนะสร้างทานเพื่อสลัดคืนทิ้งความตระหนี่ทิ้งความโลภในจิตของตนเองออกไปเรื่อยสลัดทิ้งออกไปเรื่อยสลัดทิ้งไปเรื่อยทำจิตได้อย่างเนี้ยเรียกว่าทำการสร้างทานในระดับของ โลกุตตรทานโลกุตตรธรรมมันสร้างทานแล้วมันได้โลกุตตรธรรม สร้างทานปุ๊บก็สลัดทิ้งสลัดคืนความโลภสลัดคืนความรู้สึกที่เราไปยึดว่าสิ่งนี้ของเราบุญนี้ของเราความรู้สึกนี้ของเรา สลัดออกไปสลัดออกไป เทียเล็กเทียน้อยมันเข้าสู่ความเป็นโลกุตระเอง ในตัวที่สองก็คือ ศีล ปกติรักษาศีลเพื่อศีลคุ้มครองตนเองรักษาศีลเพื่อศีลเป็นกรอบเป็นระเบียบเป็นกฎเกณฑ์ในการอยู่ร่วมกันหรือที่เรียกว่าหลักมนุษยธรรม ศีลก็คือหลักมนุษยธรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขอย่างเป็นระบบอย่างเป็นระเบียบ ไม่มีใครเบียดเบียนใครไม่มีใครทำให้ใครต้องเดือดร้อนถ้าหากทุกคนสามารถอยู่ในกฎหรืออยู่ใน หลักมนุษยธรรม5ข้อนี้ได้คือศีล5เนี่ยหากทุกคนสามารถทำได้ก็คือทุกคนจะสามารถอยู่ร่วมกันได้ภายในสังคมได้อย่างสงบแล้วก็สุขแล้วก็สันติ อันนี้เป็นโลกิยธรรม แต่ถ้าเป็นการปฏิบัติศีลในขั้นของ โลกุตระ ก็คือเป็นการ ปฏิบัติรักษาศีลเพื่ออะไร การรักษาศีลในขั้นของระดับโลกุตระเนี่ย มันเป็นการรักษาศีล มันเป็นการเจริญศีลในส่วนที่ทำให้ความรู้สึกภายในจิตที่มันเห็นแก่ตัว เห็นแต่ความอยากได้เห็นแต่ตัวเอง เพื่อลดความเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัว นั้นกรอบของศีลไม่ว่าจะศีล5ศีล8ศีล10 227หรือ310หรือกี่พันข้อก็แล้วแต่ เนื้อแท้ของมันจริงๆก็คืออะไรโยมในขั้นของโลกุตระ ศีลทุกข้อต้องเป็นไปเพื่ออะไรเป็นไปเพื่อลดความเห็นแก่ตัวลงเพราะเมื่อเราเริ่มที่จะลดความเห็นแก่ตัวลงเราจะไม่เบียดเบียนคนอื่น ความเบียดเบียนที่จะไปประพฤติปฏิบัติต่อผู้อื่น มันลดลงอันนี้เรียกว่าปฏิบัติ ศีลรักษาศีลไม่ใช่เพียงแค่รักษาศีลหรือยึดมั่นในศีลเท่านั้นนะแต่เป็นการปฏิบัติเพื่อเข้าใจถึงแก่นแท้ของการรักษาศีลว่ารักษาศีลเพื่ออะไรนี่คือเป้าหมายของมัน นั้นการรักษาศีลเป้าหมายที่แท้จริงของการรักษาศีลคือเพื่อลดความเห็นแก่ตัวลง ลดความเห็นแก่ตัวเห็นไหมอ่ะแม้ในข้อที่1เนี่ยปาณาติปาตาไม่เบียดเบียนชีวิตของผู้อื่น ไม่เบียดเบียนชีวิตของคนอื่นที่มันเบียดเบียนกันอยู่ทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะมันเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ ถ้ามันปฏิบัติศีลเพื่ออะไรเพื่อที่จะลดความเห็นแก่ตัวของตัวเองลงได้อยู่ โอ้ศีลกี่ข้อก็ตามอ่ะ มันลดความเห็นแก่ตัวได้ก็คือเนี่ย ตัวเองก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นก็ไม่เดือดร้อนปฏิบัติศีลเพื่อให้เข้าถึงโลกุตตรธรรม ลดความเห็นแก่ตัวลง เห็นแก่ตัวงั้นเห็นอกเห็นใจคนอื่นเห็นสภาพแวดล้อม มันไม่มีความเห็นแก่ตัวมันก็จะ พอมันไม่มีความเห็นแก่ตัวนะมันก็จะไม่เบียดเบียนใครเลยศีลทุกข้อก็จะรวมอยู่ในนี้งั้นเป้าหมายของศีลทุกข้อจึงต้อง สรุปลงไปที่ว่ามันปฏิบัติไปแล้วมัน คลายความเห็นแก่ตัวลงเห็นประโยชน์คนอื่นเห็นประโยชน์ตนเองแล้วประสานทั้งประโยชน์ตนเองและประโยชน์ผู้อื่นให้เกิด ให้สามารถเกื้อหนุนกันได้ทั้งประโยชน์ตนเองและประโยชน์ผู้อื่น ไม่ใช่เพียงแค่ปฏิบัติรักษาศีลแต่ยังเห็นแก่ตัวอยู่ก็อันนี้ก็ศีลก็จะไม่คุ้มครองอะไรทั้งนั้นไม่ว่าจะสมาทานศีลกี่ครั้งก็แล้วแต่จะสมาทานทุกวันพระก็ไม่มีประโยชน์จะมาสมาทานทุกเช้าทุกเย็นก็ไม่มีประโยชน์เพราะศีลไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระศีลไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำพูดแต่ศีลขึ้นอยู่กับจิต เหมือนคำพูดที่ว่า เวลาคนช่วงนี้เทศกาลกินเจนะ โยมไอเรื่องของการกินเจเนี่ยมันไม่อยู่ในกรอบเกณฑ์ของศีลนะ ใครปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก ใครอยากปฏิบัติใครอยากถือใครอยากกินเจก็กินใครไม่อยากกินก็ไม่กิน คนกินก็ไม่ผิดก็ไม่ถูกคนไม่กินก็ไม่ผิดก็ไม่ถูกแต่มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือ ถ้าหากกินเพื่อที่จะ กินเพื่อเป้าหมายเรื่องของสุขภาพอันนี้เห็นด้วยอนุโมทนาแต่ถ้ากินเพื่อเป้าหมายของการที่ว่ากินเจแล้วได้บุญโอ้ โยมอันนี้ต้องกลับไปคิดใหม่ให้ดีๆนะ การได้บุญหรือไม่ได้บุญไม่ขึ้นอยู่กับการกิน เพราะถ้ามันกินแล้วได้บุญเนี่ยโอ้โยมเอ้ย กินอะไรกินอะไรไม่กินอะไรได้บุญนี่นะโอ้บุญเกิดง่ายนั้นคนชั่วเนี่ยมันอยากได้บุญก็แค่กินก็ได้บุญแล้วดังนั้นมันจึงต้องศีลมันจึงต้องไปสรุปลงที่จิต ต้องลงไปที่ความรู้สึกของจิตหมายว่าบางคนเนี่ย ถือศีลกินเจก็จริงนะกินเจจริงนะแต่ทำอะไรโยมแต่ ทำอะไร หาหมูเจมาเป็ดเจ ไก่เจหาสัตว์ที่มันเป็นเจที่มันไม่ใช่เนื้อสัตว์จริงๆอ่ะ คืออันนี้ในส่วนของคนกินเจที่อยากได้บุญนะก็คือ กินเจก็จริงแต่จิตมันยังสกปรกอยู่อ่ะมันไม่มีประโยชน์บุญมันก็เลยไม่เกิดเพราะอะไรก็จิตมันยังอยากเบียดเบียนมันอยากกินเนื้อสัตว์อยู่อ่ะแต่หลอกตัวเองว่าเราไม่ได้กิน อันนี้จึงต้องสรุปลงไปที่อะไรโยมสรุปลงไปที่ว่าจิตมันต้องไม่มีความรู้สึกไม่ใช่ว่าบังคับว่าตัวเองไม่รู้สึกแต่จิตมันต้องรู้สึกได้ถึงความรู้สึกที่ว่าเราไม่อยากเบียดเบียนใครดังนั้นจะกินเจหรือไม่กินเจไม่เกี่ยวกับบุญเลย บุญไม่ขึ้นอยู่กับเจหรือไม่เจนะ กินเจหรือไม่กินเจได้บุญเท่ากันนั้นมันจึงต้องไปสรุปลงที่ว่าเวลาคนจะรักษาศีลเนี่ยศีลมันต้องไปครอบคลุมถึงข้อระเบียบที่ว่า ปฏิบัติศีลเพื่อที่จะลดความเห็นแก่ตัวลง ถ้ามันลดตรงนี้ได้นั่นแหละเป้าหมายของศีลมาถูกทางแต่ถ้าปฏิบัติไปปฏิบัติไปศีลก็ปฏิบัติครบแต่จิตใจก็สกปรกอยู่เหมือนเดิม จะถือศีลกี่ข้อก็ช่างนะถ้ามันจะถือศีล300 400 500ข้อแต่จิตใจมันสกปรกเนี่ยโยมศีลไม่เคยรักษาคนประเภทนี้นะ นั้นจึงมีคำคำหนึ่งที่ครูบาอาจารย์บอกไว้หรือแม้แต่ใน วิปัสสนูปกิเลสหรือแม้แต่ในสังโยชน์10ที่เรียกว่าศีลพัตตปรามาสคือถือศีลเฉยๆยึดมั่นในศีลแต่จิตใจไม่ได้พัฒนามันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เนี่ย จึงต้อง ไปมุ่งเน้นไปที่อะไรมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายของการปฏิบัติทานก็ต้องมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายศีลก็มุ่งเน้นไปที่เป้าหมายไม่อย่างนั้นก็มันจะกลายเป็นว่าเราเนี่ยทำดีมาตลอดชีวิตแต่ผลที่ได้มามันไม่ได้ตามต้องการ ผลที่ได้มันไม่ได้ตามสิ่งที่เราคาดหวัง ส่วนสุดท้ายก็คือ <coughs> การเจริญภาวนาไม่ว่าจะเป็นสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐานก็ตาม อันนี้ยังไม่ลงรายละเอียดเยอะนะ ถ้าในขั้นของโลกิยะที่พูดเมื่อกี้คืออะไรทำสมาธิเพียงเพื่อจิตใจสงบ สงบอันนี้ดีเป็นพื้นฐานของจิตที่ดีมาก เจริญภาวนาที่เป็นวิปัสสนากรรมฐานเพื่อให้ตัวเองรู้แจ้งในธรรมเพื่อให้เห็นธรรมเพื่อตัวเองเข้าถึงสภาวธรรมอันนี้ดีเป็นพื้นฐานของจิตที่ดีแต่ถ้าจิตมันจะไต่ระดับเข้าไปสู่ขั้นของโลกุตระที่เป็นปัญญาเนี่ย ปัญญาที่เป็นขั้นของโลกุตระเนี่ยปัญญาเหล่านั้นมันต้องประหารมันต้องฆ่ากิเลสต้องลดอัตตาต้องทิ้งตัวตนต้องสลายสิ่งที่ยังกำลังยึดถืออยู่ไม่ใช่ว่าเรียนธรรมะไปแล้วยิ่งรู้ธรรมะมากเท่าไหร่ยิ่งยึดติดในความรู้มากเท่านั้น อันนี้ก็ไม่หลุดพ้นประหารกิเลสในจิตตัวเองไม่ได้เห็นแต่ธรรมแต่ไม่เห็นจิต อันนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะสุดท้ายจะตายไปพร้อมธรรมนั้นธรรมนั้นก็จะไม่ช่วยอะไรเลยเพราะธรรมมันไม่เข้าไปสู่จิต มันจำได้เฉยๆมันท่องได้ดังนั้นจึงมีคนมากมายโยมบนโลกใบนี้ที่รู้ธรรมมากมายสอนคนอื่นได้แต่กับตัวเองไม่รอดนะ นั้นธรรมเนี่ยมันดูกันเนี่ย มันดูว่าใครจะเข้าถึงธรรมหรือไม่เข้าถึงธรรมเนี่ย มันดูยากมันดูไม่ออกแต่ถ้าหากเราจะ ลอง ทบทวนตัวเองว่าธรรมที่เราเข้าถึงเนี่ยมันเข้าถึงจริงๆหรือเพียงแค่เรารู้สึกไปเองหรือคิดไปเองว่าเราเข้าถึงธรรมเนี่ยดูจากไหน ดูจากปฏิกิริยาโต้ตอบกับสภาวะธรรมหรือสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันแล้วระหว่างกิเลสกับธรรมะอะไรมาก่อนกัน ไม่ว่าคุณโยมจะมีธรรมะเยอะมากเท่าไหร่ก็ตามรู้ธรรมะทุกเล่มในพระไตรปิฎกหรือทุกหัวข้อก็ตามนะแต่พอเจอกระทบปุ๊บในชีวิตประจำวันของเราเจอกระทบปุ๊บแล้วกิเลสดันมาก่อนธรรมะที่เรายังรู้ไปอันนี้ธรรมะไม่จริงอันนี้ของปลอม ถ้าเป็นของจริงเนี่ย เวลาจิตมันเจออะไรกระทบก็แล้วแต่ในการดำเนินชีวิตอยู่เนี่ยธรรมะมันต้องขึ้นมาก่อน เพราะมันเห็นจิตตัวเองอ่ะท่านมองเห็นจิตตัวเองธรรมะมันหยั่งลงไปสู่จิตแต่ถ้าธรรมะไม่หยั่งลงไปสู่จิตมันก็แค่จำได้พูดธรรมะเก่งนะ สอนธรรมะได้ดีนะแต่สุดท้ายนะเอาตัวเองไม่รอด นี้เพราะจิตมันไม่ไต่ระดับเข้าสู่ขั้นของโลกุตตรธรรมได้แก่โลกิยะคือธรรมะแบบโลกโลก นั้น การภาวนาทั้งสมถะและวิปัสสนาต้องเจริญไปเพื่ออะไรชิโยมต้องเจริญสมถะและวิปัสสนาไปเพื่อประหารกิเลสในจิตของตัวเองทำลายอัตตาสุดท้ายต้องคลายตัวอวิชชาคือความโง่ในจิตของเราลงให้ได้เนี่ยเป้าหมายของมันทานศีลภาวนาทั้งโลกิยะและโลกุตระต้องพัฒนา นั้นถ้าเราจะพัฒนาจิตของเราได้ เราต้องมีอาวุธ